เสียวเสียวเสียว อุ้ยน้ำมันแดงไหมตะอ้วน ดำเลยผมไม่แดงธรรมดาดิดำเลยนั่น
ไอ้ที่ลงไปเนี่ยกระมองไฟในบางอยู่
ฮะ
กระมองไฟในบางถือกระแตโป้ได้ดินี่
<laughs>
อย่าพูดไง
โอ้
ว่าแล้ว ว่าแล้ว
ใจเย็นพ่อใจเย็นพ่อใจเย็นพ่อโอ้โห
บอกพ่อเจ้าเว้ย อ่ะงามบอกพ่อเจ้าในบ่ใจหายหลาย
โอ้โห
บอกพ่อเจ้าในบ่ใจหายหลาย
โอ้โห นี่ครับโอ้โหน้ำมันพุ่งออกแล้วครับน้ำมันพุ่งออกแล้ว
แรกเริ่มแรกเลยจะพาชิดขา
ครับ ยังไงครับยังไงครับ
จะให้น้องขย้ำขาเงี้ยครับ
เต้นเลยครับ
เต้นครับผมเพราะว่าการฝึกของน้องเนี่ยต้องไล่ท่าไปทีละท่าครับ
ต้องเริ่มจากท่านี้ก่อน
ถ้าเรา ใช่ครับถ้าเราเป็น
ถ้าทำยังไงครับทำยังไงครับท่ายังไงครับ
ก็ประมาณนี้ฮะ
ยกขาสองข้าง
ประมาณชิดชิดชิด
อ๋
เสร็จก็จะให้เต้นใส่
อใส่ขา
พอเริ่มใส่เสร็จปุ๊บทีนี้มันก็จะ ง่ายต่อการ ฝึกใส่ตูด
สวัสดีครับผมอยู่กับพวกเรานะครับ YouTube Ole FC Thailand ครับผม วันนี้เป็น วันแรกนะครับ วันแรกของ ควานอ้วน ที่จะมา ทำการแสดงนะครับ ทำการแสดง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs>
เราจะเปิดทำการแสดงโอเล่แสดงก่อนเลยละ
ดู ครับดูครับท่านผู้ชม เขาบอก จะมาเฮ็ดหยัง มองลูกข่อยนอนนี่ฮะ โอเล่ก็แบบ นี่ ประมาณกี่วันถึงจะ มีท่า น่ารักน่ารักให้ดูสักหนึ่งท่าครับ
ประมาณ ไล่แต่วันนี้วัน4 วัน
4 วัน
4 วันท่าแรกน่าจะเริ่มได้แล้วครับ
จะได้เห็นเลย
ครับผม
จะได้โชว์เลยใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้ประมาณ4 วันนะครับท่านผู้ชมครับ
ประมาณ4 วัน
นับจากนี้ไปเลยนะครับผมอีก 4,000 ชั่วโมงครับ <laughs> โอ้บอเนาะ
มันพูดยากนะมันก็กะเวลาไม่ได้
ซ้ำ YouTube เลยวะ
ใช่
4,000 ชั่วโมงครับผม <laughs> ถ้า 4,000 ชั่วโมงนี่คือผ่านเลยครับ
แล้วมันก็ IQ แล้วแต่ IQ
แล้วแต่ IQ ด้วยเนาะ
ของช้าง
โอเล่เขาก็แบบ
ถ้าน้องเขา IQ ความจำสมองไว้ก็แป๊บเดียว
IQ ความจำ
บางเชือกก็วันเดียวก็ได้เลยก็มี
เก่งเลยเป็นเลย
เป็นเลยแต่ว่ายังไม่เก่งไม่คล่องแต่ถ้าจะเอาให้คล่องเลยก็สัก
ต้อง
4-5 วัน
อ๋อต้องคล่องประมาณ 4-5 วันเนาะ
ครับ
ต่อหนึ่งท่าแล้ว โอ้
ยังแมทเดแมทริกเลยโอ้ย ต้องหลบไม่ทัน
โอ้ ไม่มี
นะมาเลยลูก มา มาเร็ว มามาเดินมา มา มา
โอเล่บอกว่าเจ้ามาเห็นหยังลูกข่อยนะฮะเจ้าเห็นหยังลูกข่อยนะฮะ ดูเขาทำหน้านะครับเขาทำหน้านะครับนะครับนี่ เขาบอกเอ๊ะ
อย่าจ้องกันนานนะ
เขา
กลัวเลย
เป็นผู้ใดนี่บ่เคยเห็นนี่หัวลั่นๆนี่ฮะ เจ้ามาเห็นหยังลูกชายข่อยนี่ฮะโอเล่คิดอยู่นะครับกำลัง
ไปอยู่พาลูกชายเจ้าไปเข้าโรงเรียน จะยืนโดน จ้องพิจารณาอยู่ เอาเลยอย่าพิจารณาโดนพยานเจ้า
จะโอ้อย่าพิจารณาดูน อย่าพิจารณาดูนขยานเจ้านะครับผม เป็นภาษาใหม่นะครับผมเดี๋ยวพิจารณาดูน
อย่าไม่สร้างนี่บ่เคยเดินสร้างนี่ผม
ฮะ
ผมกลัวช้างตัวใหญ่ๆปะ
อย่างนะ
บอกย่านสร้างตัวใหญ่ๆปะ
บ่เคยเลี้ยง
บ่
เคยเลี้ยงแต่ช้างน้อย
ครับ
โอ้
มักแต่สร้างน้อยบ่มักสร้างใหญ่ ใหญ่โพด
ควานอ้วน ไม่เคย เลี้ยงช้างตัวใหญ่ครับควานอ้วนบอกว่าอย่างนั้นนะครับ เคยแต่อนุบาลช้างน้อยนะครับผมโอ้ ประมาณแบบถ้าเป็นครูก็ ครูเลี้ยงเด็กน้อยไหมครับอนุบาล เลี้ยง
ครูปอเด็กเล็ก
อ๋อปอเด็กเล็กโอ้ พวกนี้พวกปริญญาเนาะพวกนี้เนาะ
เนี่ย ตรงนี้มึงก็จบปริญญาโทปริญญาตรีแล้ว
เสียวเสียวเสียว อุ้ยน้ำมันแดงไหมตะอ้วน ดำเลยผมไม่แดงธรรมดาดิดำเลยนั่น
แต่ที่ลบมันเนี่ยกระมองไฟมันจะบางอยู่
ฮะ
กระมองไฟมันจะบางถือกระแตโป้ได้ดินี่ อย่าพูดไง
โอ้
ว่าแล้ว ว่าแล้ว
ใจเย็นพ่อใจเย็นพ่อใจเย็นพ่อโอ้โห
อ่ะงามบอกพ่อเจ้าเนี่ยบ่ใจหายหลาย
โอ้โห นี่ครับโอ้โหน้ำมันพุ่งออกแล้วครับน้ำมันพุ่งออกแล้ว นี่ไม่ใช่น้ำมันแดงธรรมดามันออกสีดำเลยครับท่านผู้ชมครับ
ไปนะ เออ
อุ้ย
ขาขาเออ
เนี่ย ดูทำหน้าเขาสิครับ อู้นี่ครับเหมือนในหนังก้านกล้วยเลยครับผม ช้างตาแดงตอนที่ตกมันเนี่ยดู เนี่ยสายตาเขาเหมือนในไอ้ภาพยนตร์เลยการ์ตูนอ่ะ เนี่ยครับ
หน้าบวมอึ้งแล้ว ซ้ำอึ้งเผาแล้วเหรอ
ดูแล้ว นี่ เออ อืม มื้อนี้น้ำมันออกเห็นชัดใช่ปะ
ออกลึกแห้งแล้ว
ออกลึกน้ำ
เอามันปวดแล้วนะ
โอ้ ดูคราบตรงนี้ครับคราบใบหูนี้ครับ เวลาเขาสะบัดหูไปมามันจะโดน น้ำมันครับ
เห็นว่ามันปวด
โอ้ยไหลสองที่นะฮะ
เอาเก็บหลักตรงนั้นเลย
คงจะอีกนานนะครับ โอ้ มาแล้วครับผมวันนี้ มีแต่ทีมงานเป้งเหน่งเลยครับผม
ทีมงานคุณหัวหน้า
โอ้ทีมงานคนหัวล้านโอ้ครูอ้วนบอกว่าทีมงานคนหัวล้านครับผม
เหลือตาเวทผู้อีกผู้หนึง
สวัสดี
สิสงกรานต์นี่เสียเอายังก็เสียยังก็ จัดแข่งกีฬาหัวลากชนกันน่ะ
โอ้
ข่อยสิเอากันตะเวทนะข่อย เพื่อนข่อยเอากันตะเวทเด้อ ข่อยรุดมาคักๆนึงน่ะ โดย
วาสนาอัน ทำไมฉี่เยอะเยอะเนาะ ฉี่แบบน้ำขังไว้เลยอะคนเนี้ยเนาะ ฉี่เยอะฉี่เยอะ อันนี้ช่วงเช้าเช้าก่อนที่เราจะ ออกไปทำการ แสดงละคร ยังละครยังจะอ้วน
จะเป็นละครลิงหรือละครอะไรนี่ ก่อนเด่นเอ้ยเอ้ยอะไรวะ
ได้แล้วความงัดเนาะ
เออ
เบิ่งเขาเห็นเขา อ้วนที่เนาะอ้วน
โอ้
ที่เนาะ
เอาแต่เศร้าแท้
อืม
เล่นไปจะเศร้าเลยมันหน่อย
โอ้ย
กูหัวกูใหญ่
เขาว่าตั้งชื่อให้ดูดีทีมงานคนขนมบ้านหรือว่าที่
โอ้ยทีมงานคุณกระหม่อมบาง จานเว้นนี่ เดี๋ยวเรา จะไปถามควานอ้วนนะครับว่า วันนี้ควานอ้วนจะพา งามโชคทำ โอ้
แตกแล้วหัว
ฮะ
มีคนดูบ่
มีคนจะเต้นบ่
นี่อีละ
เฮ้ย
ปูเป้นอนอยู่นะ ปูเป้นอนอยู่ ไอ้ ควานอ้วนครับ วันนี้ จะ ท่าอะไรวะท่าอะไรครับ
วันนี้ท่าแรกเริ่มแรกเลยจะพาชิดขา
ท่าอะไรครับ ครับ ยังไงครับยังไงครับ
จะให้น้องขย้ำขาเงี้ยครับ
เต้นเลยครับ
เต้นครับผมเพราะว่าการฝึกของน้องเนี่ยต้องไล่ท่าไปทีละท่าครับ
ต้องเริ่มจากท่านี้ก่อน
ถ้าเรา ใช่ครับถ้าเราเป็น
ถ้าทำยังไงครับทำยังไงครับท่ายังไงครับ
ก็ประมาณนี้ฮะ
ยกขาสองข้าง
ประมาณชิดชิดชิด
อ๋อ
เสร็จก็จะให้เต้นใส่
อ๋อใส่ขา
พอเริ่มใส่เสร็จปุ๊บทีนี้มันก็จะ ง่ายต่อการ ฝึกใส่ตูด
โอเคครับผม
พอใส่เสร็จปุ๊บแล้วก็ ค่อยว่ากันต่ออีกท่า
โอเคครับผม
ไล่ท่ากันมา
นี่ โอเคครับผมไปกันเลยครับผม รับชมคลิปหน้านะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้เรานะครับผม กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ